สมเด็จพระเจ้าทองลันหรือสมเด็จพระเจ้าทองจันทร์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 เสด็จสวรรคต ขณะที่ทรงยกทัพไปตีเมืองชากังราวในครั้งที่ 4 บรรดาขุนนางจึงได้อัญเชิญพระองค์ซึ่งเป็นรัชทายาทขึ้นครองราชย์สืบต่อในปีพ.ศ. 1931 ขณะที่มีพระชนมายุได้ 15 พรรษา แต่ในจดหมายเหตุวันวิลิตบันทึกไว้ว่า 17 พรรษา เมื่อสมเด็จพระเจ้าทองลันครองราชสมบัติได้ 7 วัน สมเด็จพระราเมศวรได้เสด็จลงมาจากเมืองลพบุรี เข้ายึดกรุงศรีอยุธยาแล้วให้นำตัวสมเด็จพระเจ้าทองลันไปสำเร็จโทษณ วัดโคกพระยา และเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นครั้งที่ 2 สมเด็จพระเจ้าทองลันถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่มีระยะเวลาครองราชย์น้อยที่สุดคือเพียง 7 วัน